ชีวิตใช่ไหมเป็นยังไงเมย์
ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะก็คือนายธนวัฒน์ผู้ตายอายุ 39 ปีค่ะถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด.38 เข้าที่ศีรษะ
นี่
3 นัดเนี่ยนะคะส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่มูลนิธิป่อเต็กตึงเหมือนกันคือนายกรกันหรือสายป่านอายุ 32 ปีนั่นเองค่ะ
ซึ่งตัวนายกรกันไม่ได้หลบหนีนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ยืนรอมอบตัวในที่สุดเดี๋ยวให้ดูภาพตอนที่มอบตัวหน่อยนะฮะเพราะเห็นบอกว่าตำรวจเองสามารถควบคุมตัวทางด้านของเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงคนนี้ก็คือนายกรกันเอาไว้ได้พร้อมกับปืน.38แต่ไม่มีทะเบียนนะฮะ
ค่ะ
โดยการคุมตัวในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีการสอบปากคำด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเห็นบอกว่าปมทั้งหมดเนี่ยเอาจริงดูเหมือนกับทางปอเต็กตึงเองเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยอยากจะชี้แจงสักเท่าไหร่เพราะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลในองค์กรล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดว่าเหตุการณ์ที่ฆาตกรรมกันในสำนักงานมันเกิดอะไรขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมีภาพ